เสียงนำสมาธิ การหายใจเพื่อเชื่อมกับพลังจักรวาล ให้คุณหาสถานที่สำหรับทำสมาธิ โดยที่จะไม่โดนรบกวน สามารถอยู่ในท่านั่ง หรือท่านอนก็ได้ที่สบายที่สุด จากนั้นหลับตาลงเบาๆ อย่างผ่อนคลาย วางมือบนตัก หรือข้างลำตัวอย่างสบายๆ ให้ร่างกายของคุณได้หยุดพักจากทุกสิ่งรอบตัว ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ หายใจออก เริ่มต้นที่ ผ่อนคลายศีรษะของคุณ ใบหน้าของคุณผ่อนคลาย คอและไหล่ผ่อนคลาย แขนทั้งสองข้างค่อยๆผ่อนคลายลง ถัดลงมา ท้องของคุณค่อยๆผ่อนคลาย ต้นขา ขา และเท้าทั้งสองผ่อนคลาย และตอนนี้ทั้งร่างกายของคุณกำลังผ่อนคลายอย่างมากที่สุด คุณกำลังรู้สึกถึงน้ำหนักของร่างกายที่สัมผัสกับพื้นหรือเก้าอี้ รู้สึกถึงร่างกายที่สัมผัสกับเสื้อผ้า หรือหลังที่สัมผัสกับพนักพิงที่นั่งอยู่ หรือสัมผัสกับที่นอนที่คุณนอนอยู่ตอนนี้ คุณมีความรู้สึกเป็นอย่างไร เป็นความนุ่ม หรือแข็งแรง ผิวหนังสัมผัสกับอากาศที่อยู่รอบตัว อาจจะรู้สึกถึงลมเย็นๆที่กระทบหรือร้อน คุณได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเพลง ได้ยินเสียงนำสมาธิ คุณค่อยๆ ปล่อยให้ความรู้สึกหนัก จมหายไป กลับมาโฟกัสที่ลมหายใจเข้า หายใจเข้าลึก กลั้นไว้เบาๆสักครู่ แล้วผ่อนลมหายใจออกอย่างช้าๆ ทำซ้ำอีกครั้งอย่างช้าๆด้วยจังหวะที่สบายมากขึ้น หายใจเข้าลึก กลั้นลมหายใจ แล้วผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ยาวๆ หายใจเข้าลึก กลั้นลมหายใจ แล้วผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ทุกครั้งที่หายใจออก ขอให้คุณปลดปล่อยความตึงเครียด ความกังวล ความน้อยใจ พลังงานด้านลบทั้งหลาย จงปล่อยออกไปกับลมหายใจออกนั้น ทุกครั้งที่หายใจเข้า ให้คิดว่าคุณกำลังเปิดรับความรัก รับพลังงานใหม่ๆ จากจักรวาล เข้าสู่ตัวคุณ ผ่านลมหายใจเข้า และตอนนี้ ลองจินตนาการ ถึงแสงสีทองนุ่มนวลจากเบื้องบน ค่อยๆส่งลงมาที่ศีรษะของคุณ แสงนี้คือพลังจักรวาล พลังแห่งความรัก ความสมดุล และความสงบ เมื่อคุณหายใจเข้า ให้จินตนาการว่า คุณกำลังสูดกลืนแสงนี้ เข้าสู่ร่างกาย แสงสีทอง ไหลเข้าทางจมูกของคุณ ไหลเข้าไปยังปอด หัวใจ และกระจายไปสู่ทั่วทุกเซลล์ของคุณ แสงสีทองนี้ ชำระล้างทุกความหนักอึ้ง ความกังวล และความกลัวทั้งหลาย เมื่อคุณหายใจออก ให้จินตนาการว่า พลังงานสีดำ มืดมืดดำดำนี้ กำลังไหลออกจากร่างกายของคุณ ไปพร้อมกับลมหายใจออกนั้น คุณหายใจเข้า นำแสงสีทองเข้าสู่ร่างกาย และหายใจออก แสงสีดำ ก็ไหลออกไป สลายหายไปในอากาศ อากาศนั้น ได้โอบอุ้มพลังงานลบ ของคุณไปจากตัวคุณเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ในร่างกายของคุณ มีเพียงแสงสีทองเท่านั้น แสงสีทองนี้ทำให้คุณรับรู้ถึงความรักจากจิตต้นกำเนิดของคุณอย่างช้าๆ รับรู้ถึงการโอบกอด สายธารของความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไหลเข้ามาเรื่อยๆ ไหลเข้ามาพร้อมกับลมหายใจเข้า คุณสูดความรักเข้ามาอย่างเต็มล้น ในร่างกายของคุณแล้วตอนนี้ พลังงานความรัก หลั่งไหลทั้งทั่วร่างกายของคุณ ลึกลงไปถึงเซลล์ ลึกลงไปถึงจิตวิญญาณของคุณ คุณและจักรวาลได้เป็นหนึ่งเดียวกันเรียบร้อยแล้ว ให้เวลากับตัวเองสักครู่ ปล่อยให้ความรู้สึกของคุณเหมือนกับว่า คุณกำลังร่องลอยอยู่ในกระแสพลังที่เต็มไปด้วยความรัก ความอ่อนโยน ความเมตตา และไม่มีที่สิ้นสุด จากนั้น ค่อยๆกลับมารับรู้ร่างกาย ค่อยๆขยับนิ้วมือ ขยับนิ้วเท้าเบาๆ รู้สึกถึงความสดชื่น และความสงบที่อยู่ภายในตัวคุณ ค่อยๆลืมตาขึ้น และนำพลังนี้กลับไปสู่ในทุกช่วงเวลาของวันนี้ ซึ่งคุณสามารถทำสมาธิได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการ ด้วยรักจากจักรวาล